สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลค่ะ นี้ยายวันมาวิ่งนะคะ มากับน้องสาวแล้วก็มาเจอเข้าหาหอยเสียบ หอยเสียบนะคะ มันเป็นยังไงเนาะหอยเสียบ อันนี้หอยกระปุก หอยตัวใหญ่ๆนี่หอยกระปุก
แต่ตัวน้อยๆอ่ะ
นี่
ตัวพ่อใหญ่ล่ะ
อันนี้หอยเสียบนี่แล้วก็ตัวใหญ่อยู่ดิ
ต้องง่ายจุงทึ่ง
นี่ ก็ตัวใหญ่อยู่ดินี่ ใหญ่ไปตรงไหน
ง่ายโลอันนี้แล้ว
เอาแล้วเราจะหายังไงนี่
หนูก็เคลียร์ตัว
ลองเบิ่งแน่ ขุดยังไงบ่
จ้า หนูก็เคลียร์
เนาะ อันนี้คือน้ำมันลดบ่น่ะ
จ้ะน้ำลงแล้วนะหอยนะอยู่หน้าเกลือเต็มมันยากก็ไปกัน
บ่
หนูบ่ไปหนูขี้ข้าน
โอ้ย น่าเกิดนี่เป็นลงหมองใด
ซอยอีหยังว่าสุดซอยนั่นแม่นแหละที่เขาไปนี่แม่
ซอย วงอมาตย์บ่
จำบ่
หรืออิหยัง
ซอยหยังหนูบ่หนูลืมแล้วหนูเคยไปอยู่
บ่
จอดรถไว้หมองมาแล้วก็ลงไปหา มีแต่หอยนี่แหละนี่
หอยกระปุกนี่บ่
หอยกระปุกลูกใหญ่ๆนี่แหม่
โอ้เนาะ
พวกน้าเกลือเขาหามาขายเนาะเขาไปเขาจากหมองมัน
บ่ เออ
หนูบ่
ว่าจะชวนนายโบไปซื้อนั่นอยู่โบนาเกลือน่ะ
ไป ตลาดลานโพอ่ะไปเลย
ไอ ไปซื้อขอนมาทุบหอยนางรมนะโบ
ไป หวานเนี่ยนะหอยนางรมหนูมักไปทุบอยู่
นู่นน่ะมันจะมีทางนู่นน่ะตัว ทางอะไรวะหาดยินยอมหรือเปล่าโบโบ
เออ แม่ซอยอีหยัง
หาดยินยอมนู่นเนาะซอย5ซอย4 นู่นนะ
ซอย 4 ซอย4แหม
แมน
สมัยไปอยู่แต่ก่อนเดี๋ยวนี้หนูบ่ได้ค่อยไปโอ้ไม่ได้ออกไป
บ่เออ อันนี้ก็แสบอยู่เด้หอยนี่
หนูขี้คร้าน
เขาหมักเอาไปดองน้ำปลาเนาะแล้วก็กิน
พอสิไปแช่น้ำปลาพวกที่เขากินได้
กับอะไรอย่างก็กินกับส้มตำเนาะ
พวกเขากินกันหรอวะ เด็ก
ยายว่ามันตัวเล็กอะแต่เขาก็ว่าอร่อยดีเด้
เอ้ย
อันนี้คือการหาหอยเสียบนะคะ
บ่มักเด้อ
ทุกคนเนาะเราจะหาก็เวลาน้ำลงเนาะถ้าน้ำลงน้ำทะเลลง
น้ำมาลงเขามาหาได้
แล้วก็มาหาแต่มันก็บ่เยอะเด้ตัวนี่ดูหอยเสียบนะคะ
มองนี่บ่ค่อยมีแหม
เดี๋ยวลามอยู่ทางเทิงพี่
แหม มันอยู่ข้างบน
ข้างบนจ้ะ
เออ จะเอาอย่างโคดเอามือนะบ่
เอามือเพิ่นเล็บมือเพิ่นสิหมดแล้ว
ปาดทีโต
อีนางอ่ะ
เราเห็นเขาใช้สอนเด้เนาะแม่นบ่
เขาใส่ซอส เดี๋ยวเคลียร์มันเต็มขวดนี่ก็ด่าแล้วเมื่อย ไปเบิดแล้วก็ได้ขวดเดียวเดี๋ยวเราเก็บขวด
<laughs> อุ้ย ตัวใหญ่อยู่นี้ทุกคน
หาเห็ดเห็ด บ่ทันเห็น
ถ้าสมมุติว่าเราไปดองน้ำปลานี่มันจะดองสักกี่มื้อเราก็กินได้
จักเด้อบาดนี้
เจ้าก็บอกเคยกินบ่
บ่หนูบ่กินเด้อ
เอาไปให้ไผละผู้ใดนี่
อันเดนั่นๆๆๆๆๆ
อ๋อ
คุณ
อ๋อ
พวกขวดขยะ
อ๋อ
เป็นเฮ็ดงานอยู่นะ
อ๋อนี่หอยเสียบเด้อพี่น้อง
มันตัวน้อยอ่ะ
มันตัวน้อยก็ยังมัน
ตัวบ่ใหญ่
เปิดเล็บ
อู้ตอนนั้นหนูไปหาอยู่จอมเทียนดู
จอมเทียนมีแต่เม็ดใหญ่
โอ้ยไปตะบึกบิ๊ก
บ่
ๆเอื้อยก็ไปเล่นอยู่
บิ๊กบิ๊ก
อันตั้งนั่นก็มีเด้หาดยินยอมนั่นก็มีเด้โต
มีสะ หลาย จอมเทียนน่ะเม็ดใหญ่จอมเทียนน่ะ
เห็นเขาหาอยู่ บ่
ไปกับลูกค้าไปหาเคลียร์เล่น
แต่บิ๊กตัวใหญ่ๆนี่ตัวน้อยค่ะ
ตัวน้อย
เนาะ อันนี้คือหอยเสียบนะคะ ดองน้ำปลากินกับส้มตำ
เพิ่นเคลียร์บ่ได้ดอกเพิ่นมาเคลียร์บ่ได้ขาเพิ่นบ่ค่อยดี
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เพิ่นรู้จักกัน
บอกโอ้นี่ไม่เคลียร์ให้เขา
ก็เลย เฮ็ดงานแล้วก็เลย เลิกงานแล้วบ่นอนตัวบัดนี้ออกมาใหม่ตัวมาหาเล่น
<laughs>
เออ
เฮ้อเฮ้ออาจารย์สาวที่ไปนอนมือได้
นอนยามเว้นตัวบัดนี้
บอก
เออ
เออ
โอ้ตัวน้อย
เฮ็ดยาม เฮ็ดยามกลางคืนเฮ็ดนอนยามเว้นตัวนี้
ก็ต้องหาหม่องใหม่หาหม่องตัวใหญ่ๆ
ไปเรื่อยมีไปเรื่อยๆล่ะ เคลียร์เขา
เนาะ หนูเห็นเขาเอาไอ้ทัพพีเนาะ โอเคนะคะ เห็นไงก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายwandeeนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวยายวันก็จะหาคลิปดีๆมาให้เนาะ คลิปหาหอยเสียบนะคะเลยดีหาหอยเสียบ โอเค น้องสาวก็
ย่างก็ลงเคลียร์ของเขาแล้วบัดนี้
ลงไปโดนมานะเชิญเฮ็ดได้บ่โบ
มาเด้อเมืองพัทยาม่วนเด้อ
เออม่วนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ม่วนตัวอยู่ในบาร์ยังคักตัวแต่จักๆอยู่น่ะ
นั่น นั่น คือคักอยู่บ่เดี๋ยวนี้
คักคือเก่า
บ่ ขออนุญาตถ่ายด้วยจ้ะ
โอ้ยอย่ามาถ่ายรูปหนูส่งเด้
บ่ได้เห็นดอกเห็นแต่หัว
หอด
โอเคค่ะ